สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Kengcmz นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวปืนยศนะครับ ของ Special Force 2 นั่นเองนะครับ เป็นปืนตระกูล chrome นะครับ เรามาดูที่มีดนะครับ มีดเป็นของยศนกนะครับ ยศนกขึ้นไป Desert Eagle Chrome ยศดอกจันสีทอง พื้นสีน้ำตาลนะครับ L86A1 นะครับ Open Dot Chrome นะครับ 75 นัด สีเงินนะครับ เป็นของยศ 1 ดอก สีเงินนะครับ พื้นน้ำตาลนะครับ ดากูนอฟเป็นของ 3 ดาวนะครับ 2 ปืนนี่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ยศยังไม่ถึง M4A1 นะครับ Open Dot Silencer Chrome นะครับ G36C Open Dot Silencer Chrome นะครับ ของยศ 1 ดาวนะครับ M4 นี่เป็นของ 2 ดาวนะครับ ค่า stat ปืนทุกอย่างนะครับ จะเหมือนกับปืนปกติทุกอย่างนะครับ เท่ากันหมดเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปยิงในเกมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอใส่ปืนแป๊บหนึ่ง G36C นะครับ กับปืนพก Desert แล้วกัน แล้วก็เป็น M4A1 Silencer นะครับ ของยศ 2 ดาวนะครับ ปืน 75 นัดโคมนะครับ โอเคเอาด่านดาวเทียมแล้วกัน
ปฏิบัติการสังหาร
นี่นะครับเป็นหน้าตาของ G364 Open Dot Silencer Chrome นะครับของยศ1ดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา ยิงกันนะครับ เอาแบบปล่อยเมาส์ก่อนละกันนะครับ ปล่อยเมาส์แบบไม่ซูมนะครับ
โหลดกระสุน
กระสุนจะออกประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูซูมกันบ้าง
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ดีขึ้นนะครับซูมก็ดีขึ้นนะครับ แล้วเราลองมาแบบการคุมกระสุนนะครับ
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ถ้าคุมก็จะได้ประมาณนี้นะครับแบบซูม
โหลดกระสุน
นี่นะครับแบบซูมก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับปืนที่มี silencer นะครับ เวลาเรายิงระยะไกลนะครับศัตรูจะไม่รู้นะครับว่าเรายิงมาจากตรงไหนนะครับ กว่าจะรู้ก็คงตายไปแล้วนะครับ มาพร้อมกับกล้องที่เป็น Open Dot นะครับเป็นของปืน ตระกูลชนิดปืนกลเบานะครับแต่มาติดในปืนกล ขนาดกลางนะครับก็ถือว่า ดีนะครับรู้สึกว่ามันมองได้กว้างดีนะครับ ปืนนี้ก็ คนนิยมเล่นเยอะขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเป็นปืน Desert นะครับ Desert Eagle นะครับ เอาบอทมาหน่อย Desert Eagle Chrome ก็จุดเด่นแล้วครับ จุดแรกเลยที่เห็นได้ชัดคือ ท่าชักของมันครับ มันเท่เหลือเกิน ข้อเสียของมันคือ ผมรู้สึกว่ามันช้า นี่ สองนัดตายนะครับในการยิงหัว
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย โหลดกระสุน
ก็ถือว่าลั่นไวพอสมควรนะครับ7นัด
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย โหลดกระสุน โหลดกระสุน
นี่ก็เป็นปืน Desert Eagle Chrome นะครับ2นัดตาย
โหลดกระสุน
เอาปืนต่อไปเลยละกันนะครับ เป็น M4A1 นะครับ Open Dot Silencer Chrome นะครับ ปืนนี้ต้องถือว่า ยิงสนุกมากนะครับ M4 เก็บเสียงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองยิงให้ดูกันนะครับว่าแบบไม่คุมกระสุนนะครับยิงปล่อยไปเลย
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
นี่นะครับประมาณนี้ถ้าเป็นซูมก็
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
เกือบตรงนะครับ
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
เดี๋ยวเรามาดูแบบคุมกันบ้างนะครับเอาแบบไม่ซูมกันแล้วกัน
โหลดกระสุน
กระสุนนี่เกาะเป็นกลุ่มเลยนะครับสำหรับ M4A1 นะครับ
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ถ้าซูมแล้วไม่ต้องพูดถึงครับ นิ่งมากครับ
โหลดกระสุน
เราลองยิงบอทนะครับกี่นัดตาย2นัดตายนะครับตอนนี้เลือดมันบั๊กนะครับทำให้ มองไม่เห็น damage
โหลดกระสุน
มาดูปืนต่อไปนะครับ เป็นปืน L86 A1 นะครับ Open.com นะครับ ก็เป็นปืนที่คนนิยมชอบเล่นเอามายิงทะลุกันนะครับ เอาไว้สำหรับ ยิงเอเลี่ยนก็ได้นะครับยิงทะลุ นะครับคนนิยมเล่นกันเยอะนะครับ หน้าตาก็ เปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับมาพร้อมกับกล้อง Open Dot นะครับสวยงาม ยิงหัว2นัดตายเหมือนกันครับ ลองไม่ซูมกันบ้างนะครับ นี่ ขนาดไม่ต้องซูมนะครับก็ยังนิ่งนะครับปืนนี้ โอ้มันครับพอละ ก็วันนี้ ก็เอาไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับเอาไว้เดี๋ยวถ้ายศถึงนะครับ ปืนต่อไปนะครับจะเป็นดากูนอฟ chrome นะครับกับ AWP chrome นะครับ เอาไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ใหม่ละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ